ณค่ำคืนบนถนนอันเงียบสงัดฆาตกรโรคจิตได้ออกล่าหญิงสาวที่ไร้ทางสู้และระหว่างที่เขาเนี่ยกำลังลงมือฆ่าเหยื่อที่น่าสงสารหญิงสาวคนหนึ่งกลับยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเหยื่อของเขาแต่โชคเนี่ยกลับเข้าข้างฆาตกรโรคจิตเพราะหญิงสาวเนี่ยเป็นเพียงแค่สาวใบ้และก็หูหนวกเท่านั้นและเธอเนี่ยจะเอาตัวรอดจากเงื้อมือของเขาไปได้ยังไง ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องไอวอนนาเทลและก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Midnight คืนฆ่าไร้เสียงได้เลยครับณกลางดึกคืนหนึ่งในตอนนี้พนักงานสาวที่เพิ่งเลิกงานก็ได้เรียกแท็กซี่ให้มารับเธอในซอยเปี่ยวครับแต่แก๊งวัยรุ่นเนี่ยกลับชิงตัดหน้าขึ้นรถแท็กซี่ของเธอไปทำให้เธอเนี่ยต้องเดินเท้ากลับบ้านเพียงลำพัง ไม่นานนักชายหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยก็ได้ขับรถมาจอดข้างๆเธอพร้อมกับชวนให้เธอเนี่ยขึ้นรถไปด้วยกันอย่างสุภาพแต่พนักงานสาวเนี่ยก็ตอบปฏิเสธเขากลับไปอย่างไร้เยื่อใย และจังหวะนั้นเองพนักงานสาวที่หันหลังเตรียมเดินต่อเธอเนี่ยก็ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือที่ดังมาจากรถของชายหนุ่มที่เรียกให้เธอเนี่ยขึ้นไปก่อนหน้านี้ ทำให้เธอนะครับค่อยๆชะโงกหน้าเข้าไปมองภายในรถและก็ได้เจอเข้ากับชายแปลกหน้าคนหนึ่งในสภาพที่ล่อแร่เต็มที ทันใดนั้นเองโดชิกชายหนุ่มเจ้าของรถก็ได้ยื่นหน้าเข้ามาใกล้เธอจากอีกฝั่งของประตูพร้อมกับสวมแมสปิดบังใบหน้าแล้วก็กระชากหัวเธอเข้าไปในรถอย่างง่ายดายถึงแม้ว่าพนักงานสาวเนี่ยจะพยายามกรีดร้องอย่างสุดเสียงแต่ก็ไม่มีใครเนี่ยได้ยินเสียงของเธออยู่ดี หลังจากนั้นไม่นานนักโดชิกเนี่ยก็ได้โทรศัพท์เรียกให้ตำรวจมาหาพร้อมกับสวมบทว่าตนเนี่ยเป็นผู้พบศพพนักงานสาวแล้วก็เป็นพยานเห็นคนต่างชาติเนี่ยทำร้ายเธอซึ่งตำรวจเนี่ยก็เชื่อคำพูดของเขาแล้วก็เข้าตรวจสอบสถานที่พบศพกันชุลมุนวุ่นวายจังหวะนั้นเองโดชิกเนี่ยก็ยืนมองการทำงานของตำรวจโดยที่เขาเนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลย พอถึงรุ่งเช้าวันต่อมาขยองมีพนักงานสาวคอลเซ็นเตอร์ที่เป็นใบ้และหูหนวกเธอเนี่ยก็ได้ให้บริการกับลูกค้าที่เป็นเหมือนกันกับเธอแต่การทำงานนี้เนี่ยก็ไม่ได้ง่ายดายเลยเพราะเธอเนี่ยต้องเจอกับลูกค้าที่ดีและก็ลูกค้าที่น่ารังเกียจปนๆกันไปถึงขนาดที่เธอเนี่ยอยากจะตะโกนด่าแล้วก็ระบายอารมณ์ออกมาแต่เธอเนี่ยก็ทำไม่ได้อยู่ดีครับ ขณะเดียวกันโซจองวัยรุ่นสาวที่กำลังเตรียมออกเที่ยวนัดบอร์ดอย่างร่าเริงเธอเนี่ยก็ถูกจงทักพี่ชายของเธอเนี่ยห้ามปรามไม่ให้เธอเนี่ยใส่กระโปรงจนเธอเนี่ยต้องเดินเข้าห้องไปเปลี่ยนเป็นกางเกงด้วยความจำใจเพราะพวกเขาเนี่ยเหลือกันอยู่แค่2คนทำให้จงทักนะครับค่อนข้างเป็นห่วงน้องสาวของเขาสุดหัวใจ ตัดภาพกลับมาที่ทางฝั่งของขยองมีกันบ้างครับในตอนนี้หัวหน้าของเธอเนี่ยก็เรียกพนักงานทั้งหมดให้เข้าประชุมพร้อมกันเพื่อหาคนที่จะไปงานเลี้ยงรับรองเอาใจลูกค้าคนสำคัญซึ่งไม่มีพนักงานคนไหนเนี่ยที่อยากจะทำงานบ้าบอแบบนี้เลยทำให้ขยองมีเนี่ยเสนอตัวอาสาที่จะเป็นคนทำเพราะเธอเนี่ยต้องการเก็บเงินเพื่อเตรียมพาแม่ไปเที่ยวเกาะเชจูนั่นเอง และหลังจากเลิกงานขยองมีเนี่ยก็ได้ร่วมงานเลี้ยงรับรองลูกค้ากับหัวหน้าของเธอแต่ลูกค้าคนสำคัญเนี่ยก็ไม่ได้ให้เกียรติเธอเลยสักนิดพวกเขาเนี่ยกลับเอาแต่แซวรูปลักษณ์ของเธอด้วยการพูดคำลามกออกมาอย่างสนุกปากทำให้ขยองมีเนี่ยครับใช้ภาษามือเนี่ยด่าลูกค้าที่ไม่รู้เรื่องกลับไปด้วยรอยยิ้ม และเมื่องานเลี้ยงรับรองเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีขยองมีเนี่ยก็ได้ขับรถออกไปรับแม่ของเธอที่เลิกงานดึกพอแม่เธอเนี่ยครับทำงานหนักขึ้นเพื่อเตรียมเงินก้อนใหญ่ไปเที่ยวเกาะเชจูกับลูกสาวคนเดียวของเธอ แต่ทว่าจังหวะที่แม่เธอเนี่ยกำลังจะเดินขึ้นรถลูกสาวอยู่นั่นเองจู่ๆขยองมีเนี่ยก็เหลือบไปเห็นเครื่องตรวจจับเสียงที่เริ่มขึ้นสัญลักษณ์แดงเป็นการบ่งบอกว่ามีอะไรบางอย่างเนี่ยเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆทำให้เธอเนี่ยครับรีบหันซ้ายหันขวาแล้วก็ไปเจอเข้ากับมอเตอร์ไซค์ที่กำลังขับบนเส้นทางเท้าด้วยความเร็วสูงขยองมีเนี่ยก็เลยรีบโบกมือให้แม่เนี่ยอย่าเดินเข้ามาแต่แม่ของเธอเนี่ยก็ยังไม่หยุดเดินจนเธอเนี่ยเกือบจะถูกรถมอเตอร์ไซค์ชนเข้าอย่างจัง และเมื่อขยองมีและแม่ของเธอเนี่ยได้โล่งใจที่ผ่านวิกฤตรถชนไปได้แม่ของเธอเนี่ยก็เดินขึ้นรถด้วยรอยยิ้มพร้อมกับหยิบเงินเดือนออกมาโชว์ให้ลูกดูจนทั้งคู่เนี่ยดีใจที่จะมีเงินพอไปเที่ยวเกาะเชจูด้วยกันแล้ว และหลังจากที่ขยองมีเนี่ยขับรถใกล้ถึงลานจอดรถเธอเนี่ยก็ได้ให้แม่ของเธอลงไปรอเธออยู่ตรงเสาที่มีปุ่มกดแจ้งสายตรวจเพื่อที่แม่ของเธอเนี่ยจะได้ไม่ต้องเดินไกลให้เหนื่อยก่อนที่ขยองมีนะครับจะขับรถไปยังลานจอดรถโดยที่เธอเนี่ยไม่รู้เลยว่าฆาตกรโรคจิตเนี่ยก็ได้แอบมองพวกเธออยู่ และระหว่างที่แม่ของขยองมีกำลังเดินไปตรงเสาตามที่ลูกสาวบอกโดชิกก็ได้เดินตามแม่ของเธอด้วยความใจเย็นแต่จังหวะที่เขาเนี่ยเตรียมใช้มีดแทงแม่ของขยองมีจู่ๆโซจองที่กำลังคุยโทรศัพท์กับพี่ชายก็ได้เดินสวนเข้าไปพอดีทำให้โดชิกนะครับต้องลดมือลงกระทันหันพร้อมกับเปลี่ยนเป้าหมายเป็นโซจองแทนและเขาเนี่ยก็ไม่รอให้ความคิดตกตะกอนเขาเนี่ยก็รีบวิ่งเข้าใส่โซจองจากทางด้านหลังแล้วก็จัดการใช้มีดแทงเธอให้ล้มลงอย่างรวดเร็วโดยที่แม่ของกยองมีก็ไม่ได้ยินเสียงร้องใดๆจากโซจองเลยสักนิดเดียว หลังจากนั้นไม่นานจงทักที่เฝ้ารอน้องสาวกลับบ้านจนดึกดื่นแล้วแต่ก็ยังไร้วี่แววเขาเนี่ยก็เลยวิ่งออกตามหาโซจองไปตามทางจนไปเจอเข้ากับแม่ของขยองมีเขาเนี่ยก็เลยเอื้อมมือไปจับไหล่ของเธอทำให้แม่ของขยองมีเนี่ยตกใจถึงขนาดทำโทรศัพท์ตกพื้นไปก่อนที่จงทักเนี่ยจะกล่าวคำขอโทษจากใจและก็รับรู้ได้ว่าแม่ของขยองมีเนี่ยไม่สามารถพูดได้หรือได้ยินเสียงเขาเนี่ยก็เลยวิ่งจากเธอไปเพื่อไปตามหาน้องสาวของตัวเองต่อ ขณะเดียวกันโดชิกที่กำลังเฝ้ามองแม่ของขยองมีอยู่เขาเนี่ยก็รีบควานหาเครื่องมือเพื่อเตรียมจัดการแม่ของขยองมีแต่เขาเนี่ยก็เหลือบสายตาไปเห็นขยองมีกำลังเดินผ่านซอยที่เขาทิ้งโซจองเอาไว้พอดีเขาเนี่ยก็เลยพูดออกมาด้วยความโมโหว่า ถ้าเข้ามายุ่งเธอเนี่ยได้ตายแน่ ส่วนทางฝั่งของขยองมีที่กำลังเดินอยู่จู่ๆรองเท้าส้นสูงสีขาวข้างหนึ่งก็กระเด็นมาชนเข้ากับเท้าของเธออย่างจังทำให้เธอเนี่ยครับมองเข้าไปในซอยมืดแล้วก็เห็นรองเท้าส้นสูงอีกข้างกระเด็นออกมาเธอเนี่ยก็เลยลังเลอยู่นานว่าจะเดินเข้าไปในซอยมืดนั้นหรือเปล่าหรือจะไปหาแม่ของเธอดีแต่ท้ายที่สุดแล้วเธอเนี่ยก็ตัดสินใจเดินเข้าไปในซอยมืดนั้นแล้วก็ได้เจอเข้ากับโซจองที่นอนหมดแรงเพราะว่าเธอเนี่ยเสียเลือดไปมาก และจังหวะที่เธอเนี่ยอ่านปากของโซจองที่เอ่ยคำขอความช่วยเหลืออยู่นั่นเองโดชิกที่สวมแมสหมวกและแว่นตาปิดบังใบหน้าก็ได้เข้ามาจากทางด้านหลังแล้วก็กดตัวของขยองมีลงกับพื้นพร้อมกับใช้ขวานเนี่ยข่มขู่โซจองและก็ขยองมีไปพร้อมกัน จังหวะนั้นเองโซจองเนี่ยก็ได้ใช้แรงที่น้อยนิดผลักโดชิกให้ออกจากขยองมีไปและขยองมีเนี่ยก็ผลักโดชิกให้ห่างจากโซจองจนเขาเนี่ยล้มลงอีกครั้งก่อนที่ขยองมีเนี่ยจะรีบวิ่งหนีโดชิกออกมาจากซอยมืดแล้วก็วิ่งทางตรงกันข้ามกับที่แม่ของเธอเนี่ยยืนอยู่ เพียงแต่โดชิกเนี่ยก็ไม่ลดละความพยายามเขานะครับวิ่งตามขยองมีจนลงไปยังลานจอดรถที่ไร้ผู้คนและก็ได้ยินเสียงกลอนประตูเสียดสีคล้ายมีคนเนี่ยพยายามปลดล็อกมันออกทำให้เขาเนี่ยค่อยๆเดินเข้าไปดูก่อนจะได้เจอเข้ากับขยองมีพอดี ซึ่งขยองมีนะครับก็ได้หันไปเห็นโดชิกเข้าเธอเนี่ยก็เลยเลื่อนกลอนปลดล็อกประตูอย่างรวดเร็วแล้วก็พยายามแทรกตัวผ่านโซ่ของประตูอีกฝั่งออกไปทำให้โดชิกที่แทรกตัวเข้ามาไม่ได้ติดแหงกอยู่ระหว่างช่องประตูแทน แต่ขยองมีเนี่ยก็ยังไม่ไว้วางใจเธอนะครับก็เลยรีบวิ่งไปที่รถของเธอแล้วก็เข้าไปนั่งในรถด้วยความตื่นกลัว จังหวะนั้นเองแม่ของเธอเนี่ยก็ส่งข้อความมาเธอเนี่ยก็เลยก้มหน้าก้มตาตอบข้อความของแม่อย่างร้อนรน และเมื่อเธอเนี่ยครับได้เงยหน้าขึ้นมามองเครื่องส่งสัญญาณเสียงที่กำลังขึ้นขีดแดงเธอเนี่ยก็หันหลังไปเห็นโดชิกที่กำลังนั่งอยู่เบาะหลังคนขับเข้าและเขาเนี่ยก็ข่มขู่ให้เธอเนี่ยขับรถไปรับแม่ของเธอเพื่อแลกกับชีวิตแต่ขยองมีเนี่ยก็ไม่ได้ทำตามเธอเนี่ยตัดสินใจเหยียบคันเร่งสุดแรงเกิดพร้อมกับเหยียบเบรกกระทันหันจนโดชิกเนี่ยเสียจังหวะในการจับตัวขยองมีไปอีกครั้ง หลังจากนั้นขยองมีเนี่ยก็รีบวิ่งหนีเข้าไปหาแม่ของเธอพร้อมกับกดปุ่มแจ้งสายตรวจขอความช่วยเหลือและแสงไฟทางจากปุ่มกดสัญญาณเนี่ยก็ได้สว่างจ้าขึ้นมาพร้อมกับเสียงของตำรวจที่ดังขึ้นถามเหตุการณ์จากผู้กดปุ่ม แต่ทว่าขยองมีกับแม่เนี่ยก็ไม่ได้ยินเสียงนั้นทำให้โดชิกเนี่ยตัดสินใจเดินกลับไปที่รถแล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดพนักงานบริษัทพร้อมกับเดินไปหาขยองมีกับแม่ด้วยการทำทีเป็นว่าตนเนี่ยมาตามหาน้องสาว ซึ่งขยองมีนะครับก็คิดว่าโดชิกเนี่ยตามหาโซจองที่นอนหมดแรงอยู่ในซอยมืดเธอเนี่ยก็เลยพยายามเขียนข้อความบอกเขาผ่านตัวอักษรบนโทรศัพท์ทำให้โดชิกเนี่ยหลอกล่อให้เธอและแม่พาเขาเข้าไปในซอยนั้น แต่โชคเนี่ยก็ไม่เข้าข้างเขาเพราะรถตำรวจเนี่ยขับผ่านมาพอดีขยองมีและแม่ก็เลยรีบวิ่งไปหาตำรวจพร้อมกับพยายามเขียนเล่าเหตุการณ์ที่เธอเนี่ยเจอโซจองถูกแทงในซอยพร้อมกับชี้ซอยที่โซจองเนี่ยอยู่ให้ตำรวจได้เห็น และเมื่อตำรวจนะครับได้เดินเข้าไปในซอยกลับไม่พบว่ามีใครอยู่เลยทำให้ตำรวจเนี่ยตัดสินใจพาขยองมีและแม่และก็โดชิกเนี่ยไปที่ห้องรักษาความปลอดภัยเพื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดในลานจอดรถแทน แต่ทว่าภาพในกล้องวงจรปิดกลับเห็นแค่โดชิกที่สวมแมสแล้วก็หมวกปิดบังใบหน้าที่กำลังหันกล้องให้ขึ้นไปด้านบนเท่านั้นทำให้ขยองมีนะครับพยายามเปล่งเสียงพูดออกมาให้ตำรวจเนี่ยได้ยินแต่ทว่าตำรวจเนี่ยกลับไม่ได้ตั้งใจฟังสิ่งที่เธอพยายามพูดอีกทั้งยังบอกปัดให้เธอและโดชิกเนี่ยลงไปรอลงบันทึกประจำวันเอาไว้โดยที่ไม่มีใครเนี่ยเห็นเลยว่าโดชิกเนี่ยกำลังยิ้มออกมา และระหว่างที่ขยองมีและแม่กับโดชิกนะครับได้อยู่ในลิฟต์ด้วยกันอยู่นั่นเองแม่ของขยองมีเนี่ยก็รู้สึกตังหงิดใจที่โดชิกเนี่ยเอาแต่มองมาทางพวกเธอหลายครั้ง จังหวะนั้นเองโดชิกเนี่ยก็เดินเข้ามาใกล้พวกเธอแล้วก็พูดออกมาว่า เธอไม่ใช่น้องสาว พอพูดจบโดชิกเนี่ยก็ได้หยิบโทรศัพท์สีดำที่อยู่ในกระเป๋าที่เต็มไปด้วยเครื่องมือออกมาโชว์ให้พวกเธอดูแล้วก็ให้ดูข้อความของน้องที่บอกว่าถึงบ้านแล้วทำให้ขยองมีเนี่ยโล่งใจแต่แม่ของเธอเนี่ยก็ยังคงไม่ไว้ใจท่าทีของโดชิกอยู่ดี หลังจากนั้นขยองมีเนี่ยก็ได้ลงบันทึกตามที่ตำรวจบอกโดยที่แม่ของเธอเนี่ยก็นั่งรอเธออยู่ข้างๆโดชิกอยู่และตอนนั้นเองคนเมาเนี่ยก็ได้หาเรื่องโดชิกด้วยการพูดจายั่วยุและก็ด่าทอโดชิกแบบไม่ไว้หน้าทำให้โดชิกเนี่ยครับเดินไปกดน้ำกินพร้อมกับก้มตัวทิ้งแก้วลงถังขยะแล้วก็กระซิบบอกคนเมาว่า ฉันไม่มีพ่อแม่ไอ้สารเลว พอพูดจบคนเมาเนี่ยก็เข้ามาทำร้ายเขาในทันทีซึ่งโดชิกเนี่ยก็ทำทีเป็นผู้เสียหายแล้วก็ไม่ตอบโต้การกระทำใดๆจากคนเมาจนตำรวจเนี่ยเข้ามาห้ามคนเมาเอาไว้และโทรศัพท์สีขาวของเขาเนี่ยก็ได้หล่นลงพื้นและแม่ของขยองมีเนี่ยก็เลยเก็บมันขึ้นมาแล้วก็พบว่าหน้าจอโทรศัพท์เนี่ยเป็นรูปของโซจองแต่โดชิกเนี่ยก็เอื้อมมือคว้าโทรศัพท์เอาไว้แล้วก็เก็บลงกระเป๋าเสื้อของตนไปซึ่งนั่นเนี่ยก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ตำรวจเนี่ยลากตัวคนเมาออกจากห้องไป หลังจากนั้นโดชิกเนี่ยก็ได้หยิบกระเป๋าเครื่องมือของตัวเองแล้วก็เดินไปหาขยองมีเพื่อดูที่อยู่บนบันทึกที่เธอเขียน ขณะนั้นเองแม่ของขยองมีเนี่ยก็ใช้ภาษามือบอกขยองมีถึงเรื่องที่โดชิกเนี่ยมีโทรศัพท์สีขาวที่มีรูปหน้าจอเป็นผู้หญิงแต่โดชิกเนี่ยก็เห็นเข้าพอดีเขาเนี่ยก็เลยเค้นถามขยองมีกับแม่ว่าพวกเธอเนี่ยคุยอะไรกันแต่ก็ไม่มีใครเนี่ยยอมบอกเขาเลยเขาเนี่ยครับก็เลยหยิบกระเป๋าเครื่องมือแล้วก็เดินตรงไปหาแม่ของขยองมีพร้อมกับควานหามีดแล้วก็เตรียมจัดการแม่ของขยองมีด้วยรอยยิ้ม ทันใดนั้นเองจงทักเนี่ยก็ได้เดินโวยวายเข้ามาในห้องถึงเรื่องที่โซจองน้องสาวของเขาเนี่ยหายตัวไปโดยที่ตำรวจเนี่ยก็ไม่รับฟังเขาเพราะโซจองเนี่ยเพิ่งหายไปไม่กี่ชั่วโมงแต่จงทักเนี่ยก็ยังให้ขยองมีและแม่ของเธอและก็โดชิกเนี่ยได้ดูรูปของโซจองเผื่อว่าจะมีใครเนี่ยเห็นเธอ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าขยองมีเนี่ยจำโซจองได้เธอเนี่ยก็เลยพยายามสื่อสารให้จงทักรู้ และระหว่างที่ทุกคนเนี่ยกำลังชุลมุนกันอยู่แม่ของขยองมีเนี่ยก็นึกขึ้นได้ว่ารูปบนโทรศัพท์ของโดชิกเป็นรูปของโซจองที่จงทักเนี่ยตามหาอยู่เธอเนี่ยก็เลยพยายามลุกขึ้นไปบอกเขาแต่โดชิกเนี่ยก็กดมือของเธอลงกับเก้าอี้พร้อมกับบอกเธอว่า หุบปากซะหรือจะให้ลูกสาวเนี่ยตาย พอพูดจบโดชิกเนี่ยก็ได้วางกระเป๋าเครื่องมือลงบนตักของแม่ขยองมีพร้อมกับถือมีดแล้วก็เดินถอยหลังเข้าไปหาจงทักทำให้แม่ของขยองมีเนี่ยพยายามเค้นเสียงกรีดออกมาสุดเสียงจนจงทักนะครับได้ยินแล้วก็หันหลังกลับเอามือรับมีดของโดชิกได้ทันการซึ่งโดชิกเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าตนเสียเปรียบอะไรและเขาเนี่ยก็บอกจงทักด้วยสีหน้าร่าเริงถึงเรื่องที่ตนเนี่ยเป็นคนแทงโซจองด้วยมือคู่นี้เองทำให้จงทักเนี่ยเลือดขึ้นหน้าก่อนจะจัดการโดชิกสุดแรงเกิดครับพร้อมกับใช้มีดที่เคยเป็นของโดชิกเนี่ยข่มขู่ให้เขายอมบอกว่าโซจองเนี่ยอยู่ที่ไหนแต่โดชิกเนี่ยก็ไม่ยอมพูดออกมาแถมยังล้อเลียนท่าทางของโซจองที่ขอร้องให้เขาเนี่ยปล่อยชีวิตให้จงทักได้ดูอีก และระหว่างนั้นเองขยองมีกับแม่ก็ได้รีบวิ่งออกจากห้องไปตามให้ตำรวจเนี่ยมาจับกุมโดชิกแต่พอตำรวจเนี่ยเห็นจงทักกำลังใช้มีดข่มขู่โดชิกอยู่ตำรวจเนี่ยก็เลือกที่จะใช้ปืนช็อตไฟฟ้ากับจงทักแทนโดยที่ไม่ฟังคำพูดของเขาเลยแม้แต่น้อยทำให้โดชิกนะครับถูกปล่อยตัวออกมาพร้อมกับเดินเข้าไปทางขยองมีกับแม่ของเธอแต่ตำรวจเนี่ยก็เข้ามาขัดโดชิกเอาไว้ซะก่อนเขาเนี่ยก็เลยต้องเดินจากขยองมีกับแม่ไป ก่อนที่ขยองมีนะครับจะช่วยพันแผลให้จงทักและตำรวจเนี่ยก็เข้ามาขอโทษที่ยิงปืนช็อตไฟฟ้าใส่เขาเพราะแท้จริงแล้วจงทักเองเนี่ยก็เป็นตำรวจเหมือนกันทำให้จงทักเนี่ยเร่งตำรวจให้ออกตามหาโซจองโดยเร็วที่สุด หลังจากนั้นตำรวจเนี่ยก็ได้ขับรถไปส่งขยองมีและแม่ที่บ้านของเธอและก่อนที่แม่ของพวกเขาเนี่ยจะขับรถออกไปขยองมีเนี่ยก็ได้ก้มหัวขอบคุณจงทักที่ช่วยเธอกับแม่เอาไว้แล้วก็เดินเข้าไปในบ้าน ขณะเดียวกันโดชิกเนี่ยก็ได้กลับไปที่รถของตัวเองพลางมองโซจองที่นอนหมดแรงอยู่ในรถก่อนที่เขาเนี่ยจะค้นหาที่อยู่บ้านของขยองมีต่อ ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของขยองมีครับเธอเนี่ยก็ยังเป็นห่วงโซจองที่เลือดเนี่ยไหลไม่หยุดจนแม่ของเธอเนี่ยต้องเข้ามาปลอบให้เธอเนี่ยหายกังวล จังหวะนั้นเองแสงไฟที่ทำงานด้วยเสียงก็ได้สว่างขึ้นทั่วทั้งบ้านทำให้เธอและแม่เนี่ยค่อยๆเดินเข้าไปยังประตูหน้าบ้านแล้วก็พบว่ามีใครบางคนเนี่ยเคาะประตูบ้านอยู่ แต่พอขยองมีนะครับได้มองลอดผ่านกระจกประตูออกไปก็พบว่าเป็นหัวหน้าของแม่เธอที่มาตามให้แม่เธอเนี่ยไปช่วยยกของทำให้แม่เธอเนี่ยจำใจไปทำงานโดยที่ต้องทิ้งให้ขยองมีเนี่ยอยู่บ้านเพียงลำพังด้วยความไม่สบายใจ หลังจากนั้นไม่นานโดชิกเนี่ยก็ได้โผล่มาที่หน้าบ้านของขยองมีและเขาเนี่ยก็ไม่ลืมที่จะทำลายไฟหน้าประตูพร้อมกับค่อยๆปลดล็อกประตูแล้วก็เดินเข้ามาในบ้านของเธออย่างเงียบเชียบ แต่เขาเนี่ยก็ยังไม่รีบร้อนที่จะลงมือขยองมีเขานี่ครับค่อยๆสำรวจภายในบ้านของเธอพร้อมกับปิดไฟที่ทำงานด้วยเสียงลงแล้วก็หลอกล่อแหย่ขยองมีให้หวาดกลัวเล่น แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เธอเนี่ยกลัวเลยขยองมีนะครับได้นั่งลงด้านหน้ากระต่ายตีฉาบที่ทำงานด้วยเสียงพร้อมกับก้มหน้าคิดข้อความพิมพ์หาจงทักโดยที่เธอเนี่ยไม่รู้เลยว่าโดชิกเนี่ยนั่งอยู่ด้านหลังของเธอ หลังจากนั้นโดชิกเนี่ยก็ได้เดินไปหยิบขวานขึ้นมาพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า เธอเนี่ยไม่ต้องห่วงใครหรอกบอกแล้วว่าอย่าเข้ามายุ่งตอนนี้เนี่ยเธอจะทำอะไรได้เธอเนี่ยได้ยินฉันไหมสัญญาณเตือนเนี่ยมันก็ปิดไปแล้วเธอเนี่ยมีทางเลือกแต่กลับต้องมาตาย สิ้นเสียงโดชิกเนี่ยก็วิ่งเข้าไปหาขยองมีแล้วก็เตรียมใช้ขวานเนี่ยสะบั้นหัวเธอให้ขาด ซึ่งนั่นก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ขยองมีเนี่ยเหลือบไปเห็นกระต่ายตีฉาบเข้าพอดีเธอเนี่ยก็เลยหันหลังไปเห็นโดชิกแล้วก็ก้มตัวลงหลบขวานของเขาได้ก่อนที่เธอเนี่ยจะรีบวิ่งเข้าไปในห้องนอนแล้วก็ล็อกประตูพร้อมกับดันชั้นบังประตูเอาไว้ก่อนที่เธอเนี่ยครับจะส่งข้อความขอความช่วยเหลือจากจงทักในทันที ไม่นานนักขยองมีเนี่ยก็รีบส่งข้อความหาแม่ขึ้นมาว่า อย่ากลับบ้านมานะ แต่แม่ของเธอเนี่ยกลับส่งข้อความกลับมาว่า พูดอะไรของเธอทำไมประตูเนี่ยเปิดอยู่ล่ะ ทำให้คยองมีเนี่ยตกใจแล้วก็พยายามเลื่อนชั้นออกจากประตูแต่เธอเนี่ยก็รีบร้อนจนดันชั้นออกไม่หมดแล้วก็เปิดประตูดูผ่านช่องเล็กๆได้แทนแต่จู่ๆเธอเนี่ยก็สงสัยข้อความที่แม่ตอบกลับเธอมาซึ่งมันเนี่ยไม่เหมือนข้อความจากแม่เลยสักนิดเดียว และเมื่อเธอนะครับได้เงยหน้าขึ้นมองผ่านช่องประตูอีกครั้งก็ปรากฏว่าโดชิกเนี่ยยืนอยู่ด้านหน้าของเธอซะแล้วและเขาเนี่ยก็จับแขนของเธอเอาไว้พร้อมกับพยายามแทรกตัวเข้ามาในห้องแต่คยองมีเนี่ยก็ปัดมือของเขาออกแล้วก็ปิดประตูลงก่อนที่โดชิกเนี่ยจะเข้ามาได้ทัน และอีกไม่กี่นาทีต่อมาโดชิกเนี่ยก็ได้ใช้ขวานพังประตูทำให้คยองมีเนี่ยรีบกระโดดออกจากทางหน้าต่างและแม้จะเจ็บตัวไปบ้างแต่เธอเนี่ยก็รีบลุกขึ้นแล้วก็วิ่งหนีโดชิกสุดแรงเกิด และคยองมีเนี่ยก็ได้วิ่งลัดเลาะไปตามทางต่างๆโดยที่โดชิกเนี่ยเกือบจะคว้าตัวเธอเอาไว้ได้อยู่หลายครั้งและนั่นเนี่ยก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่จงทักเนี่ยเห็นทั้งคู่วิ่งผ่านหน้าไปพอดีเขาเนี่ยก็เลยพยายามวิ่งตามโดชิกไปด้วยเช่นกันจนกระทั่งคยองมีนะครับได้วิ่งเข้าไปเจอกับทางตันเธอเนี่ยก็เลยใช้เก้าอี้ที่อยู่ใกล้ตัวขึ้นมาปกป้องตัวเองจนโดชิกเนี่ยวิ่งตามมาได้ทัน ซึ่งจงทักเองก็วิ่งตามเข้ามาติดๆด้วยเหมือนกันโดชิกเนี่ยก็เลยบอกกับจงทักขึ้นมาว่า ฉันบอกที่อยู่ของน้องสาวแกได้แต่ฉันเนี่ยจะจัดการเธอเลือกเอาจะช่วยน้องสาวหรือช่วยเธอ พอพูดจบจงทักเนี่ยก็ลังเลใจอยู่นานแต่เขาเนี่ยก็เลือกที่จะวิ่งไปช่วยน้องสาวของเขาแทน ทำให้คยองมีนะครับทรุดลงร้องไห้กับพื้นแล้วก็ถูกโดชิกเนี่ยใช้เก้าอี้กดตัวของเธอเอาไว้ และจังหวะที่โดชิกเนี่ยกำลังจะลงมือจงทักเนี่ยก็โทรศัพท์เข้ามาหาเขาพอดีพอแท้จริงแล้วที่อยู่ที่โดชิกเนี่ยบอกจงทักไปมันเนี่ยคือบ้านของคยองมีไม่ใช่ที่อยู่ของน้องสาวจริงๆ ซึ่งจงทักเองนะครับก็รู้สึกผิดขึ้นมาเต็มหัวใจและนั่นเนี่ยก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่แม่ของคยองมีเนี่ยเดินเข้ามาเจอเขาเข้าเขาเนี่ยก็เลยเล่าเรื่องทุกอย่างให้แม่ของคยองมีฟังด้วยความรู้สึกผิด ส่วนทางฝั่งของคยองมีเธอเนี่ยก็ใช้จังหวะที่โดชิกกำลังพูดอยู่กำทรายที่อยู่บนพื้นไว้ในมือแล้วก็สาดใส่ตาของเขาทำให้เขาเนี่ยล้มลงก่อนที่เธอเนี่ยจะรีบวิ่งหนีไปจนไปเจอเข้ากับโซจองที่คลานออกมาจากรถของโดชิกเข้าพอดี และถึงแม้ว่าคยองมีนะครับจะแทบเอาตัวไม่รอดแล้วแต่เธอเนี่ยก็เลือกที่จะช่วยโซจองเอาไว้แล้วก็หาที่ซ่อนตัวแล้วก็หลบสายตาจากโดชิกด้วยกัน และคยองมีเนี่ยก็พยายามสื่อสารให้โซจองโทรศัพท์หาพี่ชายของเธอโดยที่คยองมีเนี่ยเลือกที่จะเอาตัวเองเป็นนกต่อพร้อมกับส่งเสียงให้โดชิกเนี่ยวิ่งตามเธอเข้าไปในเมือง หลังจากนั้นจงทักและแม่ของคยองมีที่ได้รับการติดต่อจากโซจองพวกเขาเนี่ยก็รีบวิ่งไปหาเธอพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่พาเธอเนี่ยส่งโรงพยาบาล แต่ก่อนที่โซจองจะไปเธอเนี่ยก็บอกพวกเขาถึงเรื่องที่คยองมีเนี่ยช่วยชีวิตเธอเอาไว้แล้วก็วิ่งเข้าไปในเมืองทำให้จงทักและแม่ของคยองมีรีบวิ่งตามหาคยองมีกันในทันที ส่วนทางฝั่งของขยองมีเธอเนี่ยก็พยายามปะปนไปกับฝูงชนแต่ก็ไม่สามารถหลบสายตาของโดชิกได้อยู่ดีทำให้เธอนะครับใช้มีดเล็กที่ได้มาจากโซจองขู่โดชิกแม่เข้ามาใกล้พร้อมกับพยายามสื่อสารให้คนรอบตัวเนี่ยช่วยเหลือเธอแต่พอเธอเนี่ยไม่สามารถสื่อสารหรือว่าส่งเสียงเล่าเหตุการณ์ออกมาได้โดชิกเนี่ยก็เลยยิ้มออกมาพร้อมกับทำทีเป็นพี่ชายของเธอจนไม่มีใครเนี่ยเข้ามาห้ามเขาเอาไว้และท้ายที่สุดขยองมีเนี่ยก็เลยพยายามวิ่งหนีเข้าไปอีกครั้ง จนกระทั่งโดชิกนะครับได้คลาดสายตาไปจากขยองมีถึงขนาดที่เขาเนี่ยหยุดวิ่งด้วยความเหนื่อยอ่อนแต่เหมือนโชคเนี่ยเข้าข้างเขาทหารที่เห็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ได้อุ้มขยองมีกลับมาให้เขาเพราะทหารคิดว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นพี่น้องกันจริงๆและหลังจากที่ทหารเนี่ยเดินจากไปขยองมีเนี่ยก็ขดตัวลงด้วยความกลัวครับและโดชิกเนี่ยก็ถามเธอขึ้นมาว่า มีอะไรอยากจะพูดไหมขยองมีเนี่ยครับก็เลยเค้นเสียงพร้อมกับใช้ภาษามือเนี่ยบอกเขาว่า ฉันยังไม่อยากตายฉันอยากจะทำอีกหลายอย่างอยากไปเที่ยวหลายที่กับแม่ฉันอยากจะแต่งงานกับคนที่ดีแล้วก็มีลูกสัก2 คนถ้าคุณเนี่ยฆ่าฉันตอนนี้ฉันก็ทำอะไรไม่ได้เลยฉันขอร้องแหละนะได้โปรดอย่าฆ่าฉันเลยขอแค่ครั้งเดียวฟังฉันหน่อยนะฉันยังไม่อยากตาย พอพูดจบโดชิกเนี่ยก็ถอนหายใจออกมา ก่อนที่เขานี่ครับจะพาขยองมีเนี่ยเข้าไปในซอยมืดตามลำพังโดยท่าทางที่เริ่มเห็นใจเธอแต่เขาเนี่ยก็เลือกที่จะฆ่าเธอทิ้งอยู่ดี แต่แล้วจู่ๆจงทักเนี่ยก็วิ่งเข้ามาช่วยเหลือขยองมีเอาไว้ได้ทันเวลาจนโดชิกเนี่ยถูกจงทักซ้อมลงไปนอนกับพื้นแต่นั่นเนี่ยก็ยังไม่ทำให้เขาสิ้นลายเขาเนี่ยยิ้มออกมาแล้วก็เลือกที่จะวิ่งไปตามหาแม่ของขยองมีเพื่อฆ่าทิ้งแทนเธอ หลังจากนั้นทั้งสามเนี่ยก็ออกวิ่งตามหาแม่ของขยองมีแล้วก็เป็นโดชิกที่เจอแม่ของขยองมีก่อนพวกเขา ทำให้ขยองมีนะครับตัดสินใจวิ่งเข้าใส่โดชิกแบบไม่คิดชีวิตพร้อมกับใช้มีดเล็กเนี่ยแทงเข้าไปที่ท้องของตัวเองแทนที่จะเป็นโดชิกจนคนรอบข้างเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ตีหน้าโดชิกว่าเขาเนี่ยเป็นคนแทงขยองมีเอง และจังหวะนั้นเองขยองมีเนี่ยก็ได้ยิ้มออกมาทำให้เขาเนี่ยโมโหเลือดขึ้นหน้าก่อนที่โดชิกเนี่ยครับจะวิ่งใส่ขยองมีจนถูกตำรวจเนี่ยเหนี่ยวไกปืนแล้วก็ปิดชีวิตเขาลงคาที่ในที่สุด ต่อจากนั้นอีกหลายวันผ่านไปขยองมีและแม่ของเธอพร้อมกับโซยองและจงทักก็ได้ไปเที่ยวเกาะเชจูด้วยกันอย่างมีความสุขก่อนที่หนังเรื่องนี้จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Midnight ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเราหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ครับผมคิดว่าทุกคนนะครับควรดูหนังเรื่องนี้กันมากๆเลยครับมันเนี่ยเต็มไปด้วยอารมณ์และก็ความรู้สึกหลายอย่างผสมปนเปกันไปหมดทั้งกลัวโดชิกทั้งสงสารขยองมีไปพร้อมๆกันและในหนังเนี่ยจะสื่ออะไรหลายๆอย่างให้ได้เห็นครับอย่างการที่ไม่มีใครนะครับฟังขยองมีเค้นเสียงพูดจนจบเลยทั้งๆที่โดชิกที่เป็นฆาตกรโรคจิตยังฟังเธอพูดมันเนี่ยเป็นอะไรที่น่าเศร้าอยู่นะครับและอย่างจงทักที่ทิ้งขยองมีไปหาน้องสาวของตัวเองทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าขยองมีเนี่ยต้องถูกโดชิกฆ่าตายแน่ๆแต่เขาเนี่ยก็ยังทิ้งเธอไปอยู่ดี กลับกันนะครับขยองมีนะครับได้โดนจงทักทิ้งให้ตายต่อหน้าต่อตา แต่เธอเนี่ยก็ยังเลือกที่จะช่วยโซจอง แม้จะต้องเอาชีวิตตัวเองเนี่ยมาเสี่ยง แต่ที่รู้สึกเสียดายก็คือหนังนะครับไม่ได้บอกประวัติของโดชิกให้ได้รู้เลย ว่าทำไมเขาเนี่ยถึงเป็นมาแบบนี้ได้ แล้วเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นกันว่ายังไง ก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ 6.5 เต็ม 10 คะแนนเลยครับ ส่วนใน iwannatell score ผมก็ขอให้ไปสักที่ 7 เต็ม 10 คะแนนแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไป ผมนี่ก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี Instagram ช่องกันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากพูดคุยกัน หรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหน หรือว่าซีรีส์เรื่องไหนมาให้พวกเราสปอยเนี่ย ก็สามารถจิ้มที่ลิงก์เพจ ลิงก์กลุ่ม แล้วก็ลิงก์ IG ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ้งดิ้ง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 เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราไอวอนนาเทลเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ